やれやれ。
โอเค สวัสดีครับ เอ้ย หยุดตีก่อน สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีดูไอเทมแบบไม่ต้องใช้ game pass นะครับ เป็นวิธีที่แบบง่ายมากเลยครับ โดยใช้คิมคิมสันนะครับ เอ้ย หยุดตีก่อน โอ้โห อะไรของมัน แป๊บนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปนี่แป๊บ เอาเอากดผิดนะครับ วิธีนะครับ ก็จะใช้เป็นคิมสันนะครับ กด F ครับ เพื่อตัดเวลา
キングクリム
นะครับ เดี๋ยวเปิดนะ
これは試練。
Mega Form ก่อน
過去に打ち勝てという試練と
ไม่ต้องเปิดอะไรนะครับ
俺は受け取った。
กด skill F อย่างเดียวได้เลย
人の成長は
นะครับ
未熟な過去に打ち勝つことだな。
เดี๋ยวรอมัน cooldown ก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง ดูนะครับ มีอุกกาบาตตรงนี้ ตรงนู้น ตรงนู้น มันจะลบนะครับ ลบบ้าน ลบสิ่งของทั้งหมดนะครับ เหลือแต่พวกไอเทม dummy กล่อง แล้วก็ เอ บี ซี นะครับ อ่ะฮะ เดี๋ยวลองลบไปดูครับเวลา
我以外の全ての時間は消し飛ぶ。
นี่นะครับ มันจะเห็นหมดเลยครับ อะไรอยู่ตรงไหนมัน กล่องตรงนี้ กระยะตรงนี้ อุกกาบาต อุกกาบาต กล่องนู้นนะครับ คือวิธีง่ายมากเลยครับ ก็มา มาแค่นี้นะครับวันนี้ สอนดูกล่องนี้เดียว ผมไปละ บาย